They just tested. I did lose them though.
โอ้ยเฮีย
เป็นไงล่ะพวกกูโกง
โกง
บอกแล้ว ถ้าถ้ามันทำอะไรให้อำนวยความสะดวกไม่ได้พวกเราก็จะทำมันถึงที่สุดอย่างนี้แหละ
เฮียอะไรเนี่ย
อ้าวพาครัว
This puzzle requires jumping and skill, which you don't have.
หรอ
สลัดรีบไหม
ต่อ ดูด้วยเรามาจากไหน
ดูด้วยเรามาจากไหน <laughs> ดูด้วยพวกเรามาจากไหน
ดูด้วยเรามาจากไหนโอ้แค่ผักครัว
แค่พาครัวกระจอกกระจอกพอเสร็จเดินล่วงซวยเลย
คนอื่นอาจจะโอเคแต่สลัดนะสิ
จบเลย
เออ นั่น
ไม่ใช่กูเลยทุกคนแต่ไม่ใช่กู
เหี้ยเลยล่วงเลย เฮ้ย
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กู
แต่ทำไมมันรู้สึกว่ามัน โอ้โห
เป็นยังไง
โอ้ ยเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกครั้งทุกครั้งที่กระโดด
เฮ้ย มันน่ากลัวเนี่ย โอ้โห เฮ้ย กี่บล็อกเนี่ย ไม่เป็นไร รู้สึกมันจะมี checkpoint
ถ้าเกิดว่ามีโซแซนนะสลันสวยเอาจริง
ทำไมสลานโดโซแซนไม่หาดหรอ
แล้วกูวิ่ง แต่ว่าถ้าอย่าว่ามันไม่ถนัดเลยไม่ถนัดกระโดดเลย
โอ้ย
ถึงยังวะ โอ้โห
หายแล้ว
เออ เกือบแล้วไหมล่ะ
คนไม่ต้องรีบนะ
เสร็จแล้วอ่ะ
เกือบถึงแล้ว
ไอ้ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยชับถึงแล้ว
เฮ้ยลงแล้วจะโอ้โหจะถึงด้วยไม่ถึงสักที
น้ำอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
แล้วครับ
ยังไงวะ
ทุกคนฮะไม่ต้องรีบฮะชับถึงแล้ว
ขรวย แล้วตรงนี้คือยังไงวะ
จริงไหมเนี่ยไม่ต้องรีบโอเคแต่ไม่รีบให้
<laughs>
ไม่ค่อยจะรีบด้วย
แหกเถอะพี่
แหกครับ
อ๋อ ต้องกระโดดนี่หว่าเริ่ม
เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเคโมดสามนะไปสเปกทุกคนนะฮะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมอะ
ไม่ได้ อย่าโกง
ไม่ได้โกงเรามาเขาเรียกว่ามาสำรวจฮะว่าแต่ละคนถึงด่านไหนฮะกันผู้ชมเบื่อนะฮะ วันนี้ฮะมิกกี้โดดน้ำแข็งนะฮะเกือบถึงแล้วครับ
โอ้โห
ล่วงเอาไปยังยัง
อีไม่ล่วงรอดไป้ฮะ
โอ ย
เราไปดูทางนู้นดีกว่าฮะเล่นกับลาวานะฮะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไงล่ะเลือกสีอะไรได้สีนั้นเว้ย
<laughs> เลือกสีอะไรได้สีนั้นจริงๆ สลันโคตรสวย
กระแทก
แต่ทำไมกินนิดกินหน่อยไม่ได้
ไปเช็ดมือ
สิงเข้าไปฮะ
หล่นเลย
Turn around
สิงเข้าไปสิงเข้าไป
กระโดด กระโดดตรงนี้ แล้วไงต่อวะ
ไปทำการสิงสลันนะฮะเพื่อมาดูการกระโดดนะฮะ
โอเค
โอ้
ไหลฮะ
บอกว่าไปตรงนู้นเลย
อ๋อเราถึงที่สุดท้ายแล้วนี่อ๋อทุกคนต้องมากดปุ่มพร้อมกันอีก
ใช่
ชิบหายสลัด
เย้สามชั่วโมงกูอะ
<laughs>
<laughs> คนน่า
เดี๋ยว
สามชั่วโมง
อ้าว
พี่หลอด
ฮะ
อ๋อพี่หลอดต้องกระโดดกระโดดหม่งด้วย
น้ำแข็งมันยากตรงที่อะไรไหมยากตรงที่ว่า
เออ ไม่จะเป็น
มันลื่นอ่ะ
แต่ดูของสลันด้วยก่อน
ไม่ยากหรอ
เฮ้ยของสลันมีแท่นหันษาด้วยปะอ๋อของชาร์ปนี่หว่า
อย่าไปกระโดดตรงสลันจังเลย
ของชาร์ปแท่งมันน้อยมีแค่สองอันเอง
ดูดีน้ำแข็งทั้งดุนเลย
ของเรามีสลามบล็อกอะเด
ก็คืออันนี้คือมันเลือกตามสีที่เราเลือกตอนแรกให้เลยนะ
โดด เออ
ตรงนั้นคอมโบไม่ได้สลัน
อุ้ยเชี่ยจู
อุ้ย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 อู้ถึงที่เหลือก็รอรอสลัน
อี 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 เราสลันคนเดียวละ
ไม่ต้องรีบสลันจะได้นอนไม่ได้นอนก็ขึ้นอยู่กับสลัน
ถูก
อ้าว
เฮ้ยได้แล้วมาว่ะ
ยอด
ผ่านไปแล้วขั้นหนึ่ง
ประตูนี้อีกแล้ว
อย่าตกละวาก็พอ
คิดยากนะ ง่ายมันทำยาก
ไปเชียร์ด้วยดีกว่า
อ้อ ไปยังไงวะ
<laughs> สเปคไปดูทุกคนเลย
ได้ไม่ได้ฮะเออ ตรงนั้นมันสามขึ้นหนึ่งอ่ะยาก
ด่านแรกเลยเหรอ
โอ้โหเฮียน่ากลัว
สามขึ้นหนึ่งนะฮะแต่ว่ายากอยู่นะฮะ อันต่อไปนี้เท่าไหร่วะสี่บล็อกปะวะสามนี่วะ
ไหน ลองแลกด่านกับใครสักคนหนึ่งไหม
เออ
เหมือนไม่ทันแล้วอะเด็ก
ไม่ทันแล้ว
ไม่
แลก subject
ยาวเลยเกินไปยาวเลย
จริงๆน่าจะแลกได้นะ subject เนี่ย
ที พี แรกเลยไง แล้วคนที่แรกก็ต้องโดดใหม่ด้วย
ฮะ เออ
ตอนนั้นให้เลือกจะเอาของใครเอาของกูดีกว่าง่ายกว่าเยอะเชื่อดิ
ไม่ ไม่ เราต้องมีความพยายาม
<laughs> ไอสไอ stone plate น่าจะเป็น checkpoint นะ
ใช่ไหม
แค่น่าจะ เฮ้ยอาจจะใช่อาจจะใช่
เออเอาว่าเอาว่าไอ้เหี้ย
ใจก็บ้าแล้วพี่หลอดไม่มีคอมมาเลย
กระโดดไป
เลย
combo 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 ไอต้อง
เฮ้ยพี่หลอดอาจจะใช่
ตัวตันเลย
ฮะ ต้องใช่อะแหละ
ใช่ ถูกครับพี่หลอด
น่าจะไปส่องซะขนาดนั้น
แปลว่าของสลานแม่งยากจนแม่งก็มี checkpoint ป่ะ
โอ้โห ดูมันมีลาวาเด้ เอ้ยมาแล้วว่า
ตายได้ ตายได้
เฮ้ย
แปลว่าของสลัน
checkpoint อยู่แค่ข้างหน้าเว้ยสลัน
ไอ้เหี้ยของสลันเอาจริงของสลันอะยากเหี้ยเลยนะ
จริงเนี่ย
ยากเออมึงยากสุดแล้ว
เออ
จริงเนี่ย
จริงดิ
ใช่
ของชาร์ปนี่ easy สุดแล้ว
ด้วยจากสภาพแล้วเออของชาร์ปง่ายสุดของชาร์ปแล้วก็ของใครอ่ะเราหรือก็หลอดอ่ะ
ของของเราจะเป็นพวกแบบกระโดดเหินเวหาไว้เรื่อยๆอ่ะ
อ๋อแต่นี้เป็นน้ำแข็งอ่ะ
ไปไงวะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ยากเลยอ่ะ
สามขึ้นหนึ่งอ่ะ
ของสลันโคตรยากเอาจริงมึง
เอ้ย
อันนี้เหรออันนี้อันนี้สี่บล็อก
สามครึ่ง โอเค
หนึ่ง
หลังจากทุลักทุเล เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมของเรามันสูงวะ
ไป
Whoa,
อ้าว
quite a workout.
อ้าว
อ้าว
Your people would be happy if they saw you jump, like,
อะไรวะ
ever in your
อ๋อมันดันกันมันดันกัน
ชิปกระชิป
โอ้
โอ้ต้องไปแล้วจังหวะนี้ดึง ดึง ดึง ดึงเอื้อ
โอเคเป็นเจอหมด
โดดต่อ
อ่ะไปก่อนเลยสลันไป
ดึง
กู มาดามาดา
ดึงเอื้อ
<laughs> จบสลัน
แฮ
มึงติดตรงนั้นมึงจบแล้ว
ต้องต้องต้องกระโดดกระโดดกระโดดไอ้นี่เลยพี่หลอด กระโดดแบบข้ามต่ออย่าหยุดเมื่อกี้เนี่ย
จ้าจ้าไปไปไปโอ้ย
อื้อ
จ้าแม่งขวางกูอะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เอ้ย Protazua เหยียบใหม่
ไหนลองต่อแล้ว
Protazua เหยียบใหม่กระโดดกระโดดกระโดด
ไม่เอารอรอรอไฟดับก่อนรอไฟดับก่อน
เอ้ยถึงว่ะแล้วไอ้ปุ่มเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ่มจะกดดีไหม
ฮะ
ให้เจอปุ่มอ่ะ
ถอยอ่ะ
กดนะ จุดจุดจุด ไม่มีอะไร
ดูแล้วดูแล้ว
นี่อะไรวะ
อื้ออื้อ checkpoint หรือเปล่า
คืออะไรวะ
เอื้อ
อ้าวได้เฉย
ได้ checkpoint ทุกคนเลยเหรอ ไม่ต้องถามว่าอันเนี้ยไปทำอะไร
รู้แล้วพอเก็ตนะ
เปิด
ถ้า
คนแหละ
เปิด
ถ้าตามที่เราเข้าใจ แหก
อ๋อ
ช้าถอยก่อนช้าถอยก่อนมันไปมันแย่งกันเหยียบเทเชอร์เพจ
เออมันแย่งกันเหยียบ
พอช้าเหยียบปุ๊บก็หลอดกระโดดไปเหยียบปุ๊บเอาแห้วแดกเลย
เกินเราต้องก้มหน้าดิงี้ ป่วย
งานรอไฟดับฮะ
หรือว่า หรือหรือว่าหรือว่าหรือว่า
อ่าอ่าอ่า
ไฟแม่งติดยาวนานมาก
ถึงไว้ checkpoint
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ มันมันมีเด้งนิดนึงไง แล้วกระโดดแล้วหยุดอะคอมโบไม่ได้
โหยบันไดแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
รู้สึกคิดถึงสมัยก่อนมากที่เล่นพาครัวแบบบ่อยๆ ไอ้บันไดแบบเนี้ยโคตรบัดซบเลย
โอ้โหสุดยอดนะฮะเละเทะฮะเละเทะ ขอน้ำสักหน่อยไม่ได้นะฮะ
อ๋อไม่เป็นไรตอนนี้เรา
ตรงลุกโชนเลยเฟรมไคเซอร์
สบายดี โอเคเดี๋ยว checkpoint อีกที่หนึ่ง สบายสบายเพราะใครใครนำไปได้นี่คือมี checkpoint ให้ตลอดเวลา
โอ้
เลยเต็มที่เต็มที่เลยทุกท่าน
<laughs> เอาเฮ้ยอะไรติดหัว
ไหนต่อ
อ๋อโอเค พอ get อยู่ แฮก
อ๋อ ตก
ไม่ต้องอย่าโดดตรงนั้นนะอย่าโดด มาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะเดินชิปออกมาตรงนี้แล้วก็กระโดดทั้งขากระโดดทั้งข้าง อุ้ยบ้า ไอ้บ้าโคตรเสี่ยง
โอ้อะไรวะเนี่ยอู้หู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  หูตาจมูกปากตา
โอ้โห โดนไปขอก้าวขาทีนึง
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
กด checkpoint ดิ
checkpoint อือ
โอ้ย
โอเค กด checkpoint เสร็จเราก็ฆ่าตัวตายเลย
ได้แล้วได้แล้ว
checkpoint ที่ต่อไป ปึ๋ง โดดติดหัวงานถนัด เอื้อถนัดล่วงเลยไม่รู้มึง
โจะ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 สี่ทีติด ให้ตรงนี้ยังไงวะ เออ นี่
เอื้อ
ไปไหนวะ
ไหนมาเนี่ย
มาที่ไหนเนี่ย ในกล่อง
pressure plate สีทองสามอัน
เขาบอกไม่ให้เปิดอ่ะ
เอ้ยติดติดติดบักบัก
มันมี pressure plate อะไรด้วยโอ้
บัก โอ้โหต้องต่อย
มีคนละฝั่ง
ดูนะโอเค
เขาบอกเห็นไหม หนังสือเหรอ
What the book
What the book
Yeah The fuck ใครได้เก็บหนังสือนั้นมาไหม
ไม่ได้เก็บ
อ้าว แล้วมันไล่เรามานี่เฉย
เออ อ่ะสมมุติว่าผ่านละ
มันบอกว่าพาร์ทมีแดดอ่ะสลันมีไหม
ไม่มี
เอ้าพาร์ทมีพ่อ
Pass me that หมายถึงมันให้ส่งให้ส่งให้สลัน
เอใช่ไง ก็น่าจะมีถืออยู่
หยิบมาเลย